มาถึงสาวน้อยคนที่สองในวันนี้ เธอมากับฝันที่บอกตัวเองทุกวันว่าต้องทำให้ได้ A8 น้องอิง
สาวน้อยตุ้ยหนุย A8 น้องอิง ในรอบออดิชั่นคณะกรรมการต่างชื่นชอบในพลังเสียงของเธอกันยกใหญ่ จนทำให้ได้ผ่านเข้ามาสู่รอบ semi-final
มีลูกพิเศษตรงหางเสียงครูชอบมากเลย
แรงขับดีมาก แน่นมากลูก
ไม่แนะนำอะไรลุงนดแนะนำอย่างเดียว ลดความอ้วน
ครั้งนี้ได้มาเรียนเพิ่มเติมกับครูอ้วนด้วย มาดูกันว่าน้องอิงจะทำได้ดีขนาดไหน
ก็ดีใจค่ะที่ได้เรียนกับครูอ้วนตัวต่อตัวค่ะ ครูอ้วนก็ สอนให้ปิดคำแล้วก็ลูกเอื้อนให้ชัดค่ะ
เอานอนหนูมาเร็วหน่อยนะ
ค่ะ จักรยานอีแก่ ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน
นอนหนูมาเร็วขึ้นแล้วมันสบายใจหน่อยอ่ะไม่ต้องลุ้นไง
และขอให้ลูกทำให้เต็มที่นะครับไม่ต้องแข่งกับใครให้แข่งกับ ตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าเราชนะตัวเอง เราก็จะชนะใจผู้ชมด้วยครับ
เอาละครับคุณครูครับต่อไปนี่จะเป็น A8 น้องอิงอยากให้ครูสลาช่วยอวยพรน้องหน่อยครับ
จะบอกว่าน้องอิงเป็นเด็กที่มีความสามารถในการร้องเพลงและก็มีเสียงที่ไพเราะมากอยู่แล้วนะครับ วันนี้แค่ ควบคุมทุกอย่างให้เบิกบานที่สุดมีความสุขที่สุดแล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้เป็นธรรมชาติที่สุด ครูให้กำลังใจครับ
ครับผมเอาละครับไปพบกับ A8 น้องอิงในบทเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝาเชิญครับ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไจำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตาเออ เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแลกรายได้ที่ใจสอหา ไม่ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่า ไม่ไหว เช่าห้องโสมสุขนอน เพื่อรถทนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลา หลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนขออยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน ภาพหวังข้างใจย้ำเตือน ฝันไม่เลื่อนแต่คงต้อง รอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ ยังสู้ไหว แม้ เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้า รอ ลูกขอ ทยอยส่งคืน
โอ้โหเอาเสียงปรบมือกับน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะครับ โอ้น่ารักมากๆเลย จำได้ไหม รอบที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการว่ายังไงบ้างลุงโน้ตบอกอะไรบ้าง
ลุงโน้ตบอกว่าให้ลดความอ้วนค่ะ ถ้าเกิดอยากเป็นนักร้องให้ลดความอ้วนอีกนิดหนึ่งค่ะ
แล้วก็ลดมาแล้วใช่ไหมลูก
แอบขึ้นมานิดนึงค่ะ
แอบนะอโน้ตไม่เห็นนะแอบขึ้นมานิดเดียวเองนะฮะอ้าวเดี๋ยวมาฟังเสียงของป้าสุเชิญครับ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
คือถามว่าณวันนี้ด้วยวัยขนาดนี้ ทำได้แบบนี้นี่คือคนที่มีพรสวรรค์เท่านั้น แต่เมื่อสักครู่นี้ก็คือในระหว่างที่ร้องลูกทุกอย่างเวลาคนเราทำอะไรตั้งใจเป็นเรื่องที่ดี แต่การตั้งใจกับการเกร็ง ต้องแยกให้ออกนะลูกนะ มันมีผลกับการ ออกเสียงนะลูกนะ มันทำให้แรงขับเคลื่อนการให้ตัวต่างๆ มันไม่ส่งอะลูก เพราะถ้าหนูเกร็งมากคนดูคนฟังก็จะรู้สึกเกร็งไปกับหนูด้วยนะลูกนะนี่คือการบ้านนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ช่วยโหวตให้น้องอิงนะคะ A8 ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โหวตได้เลยนะครับ A8 น้องอิงนะฮะส่ง SMS มาที่ 4838393 นะครับ นอกจากคะแนนที่มาจากการโหวตแล้วนะครับในครั้งนี้เรามีรางวัลพิเศษให้กับผู้แข่งขันทุกคนด้วยนะครับ ก็คือคณะกรรมการครับ3คนมีคนละ10คะแนนรวมเป็น30คะแนนเต็มวันนี้ได้เกิดน้องอิงทำได้21คะแนนขึ้นไปก็รับไปเลยครับทุนการศึกษาจากมาม่า 30,000 บาทครับเอาละครับมาลุ้นกันนะครับน้องอิงตั้งไว้กี่คะแนนครับที่อยากได้
26 คะแนนค่ะ
ขอสัก26นะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับ21นี่ก็ได้แล้วนะฮะเอาละครับตอนนี้เชิญคณะกรรมการทั้ง3ท่านลงคะแนนครับ ลุ้นนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้คะแนนของน้องอิง A8 นะครับมาดูทีละท่านเลยครับ เริ่มที่ลุงโน้ตครับ เอาละฮะตอนนี้ ลุงโน้ตให้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ดีลูก เต็ม10คิดว่าลุงโน้ตให้เท่าไหร่ครับ
9 ค่ะ
9นะ9คะแนนโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
9คะแนนนะครับป้าสุให้เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ดี
เท่าไหร่ดีลูก
อิง
9 ค่ะ
9เหมือนกันนะโอ้โหเยอะเลยนะ9นี่ เท่าไหร่ดี9โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
มั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจขึ้นค่ะ
26ที่ตั้งไว้เนี่ยไม่มีปัญหาตอนนี้มี18แล้วนะครับมาที่ครูสลาครับ ครูสลาให้เท่าไหร่ครับ
9 ค่ะ
9นะ อย่าเป็น1อย่าเป็น0นะ10ยิ่งดีใหญ่เลยครับ เท่าไหร่ครับลุ้นนะฮะเท่าไหร่ 0เหรอฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็เป็น18นะฮะได้18โอ้โหขาดไปนิดเดียวนะ
คือการร้องเพลงนี่
ขาด
เสียงจะเพราะลูกคอจะได้ก็จริงแต่ว่าถ้าจังหวะมันหลุดนี่มันให้ไม่ได้จริงพี่
จังหวะหลุดแล้วก็ตัดเรื่อง acting ด้วย
แล้วก็น้องอิงนี่ คือต้องยอมรับว่าน้องเหมือนเป็นจะเข้าสู่ไมค์ผู้ใหญ่แล้ว
โอ้เขาต้องอธิบายให้ผู้ปกครองเขาฟังด้วย
18เองนะฮะก็ขาดไปแค่3คะแนนอ่ะเผื่อคนจะโหวตกันเข้ามาเยอะนะโหวตมาได้นะฮะ A8 4838393 นะครับ
ครับ
ขาดเท่าไหร่ขาดเท่าไหร่นะ
แม่
ก็น้องน้องอยากได้อีกสาม
ขาดเท่าไหร่ลูก
3ค่ะ
ขาด3ตอนนี้เอาเท่าไหร่ดีเอา3หรือเอา9หรือเอา10
10ค่ะ
จะเอา10เลยเหรอขนาด3 นี่ยัง
อืม
ทื่อๆอยู่เลยเนี่ย
เท่าไหร่ดีลูก
10ค่ะ
10นะ
หนูยืนยันที่10ด้วย
โอ้ถ้า3ก็ยังพอต่อรองคุณครูได้นะ
ถ้าสิก็ต้องร้องใหม่อะพี่เพราะว่าเมื่อกี้จังหวะมันไม่ได้จริง
ท่อนฮุกอีกสักทีสิลูกสดๆสักทีสิลูก ท่อนฮุกท่อนฮุก
หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนขออยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อนภาพหวังข้างใจย้ำเตือนฝันไม่เลื่อนแต่คงต้อง รอ
โอ้โห ประโยคเด็ดคือประโยคที่บอกว่าน้องอ้อนวอนขอคะแนน
แล้วก็มองหน้ามาที่ครูเลย
ครับ
ครูก็หลบตาไม่ทัน เอางี้ครูแกะคะแนนให้ใหม่ก็ได้
มีคะแนนแกะด้วยเหรอ
ไม่
คะแนนแกะโอ้คะแนนจากการ
<laughs> ผมฟังแล้วผมใจอ่อนไง
อ๋อก๊อก 2คือคะแนนจากการฟังเสียงสดๆด้วย
นี่
ครับเสียงสดๆไง
นะฮะ
อะไรวะตอนประชุมทำไมไม่บอกผมว่ามีคะแนนแกะแพะ
อ๋อ
ผมคิดขึ้นมาเอง
อะไร
<laughs> คิดขึ้นมาเองลองดู
โอ้โหมีดาวเทียมด้วยนะเนี่ย
ลองดู
9คะแนนครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย คือ ไม่ว่าคะแนนจะออกเป็นไงผมรู้ชะตาชีวิตต่อไปผมจะมุ่งเรื่องการเขียนเพลงอย่างเดียวเพราะมีตลกเกิดขึ้นใหม่แล้วอะ ผมจะมุ่งเรื่องเขียนเพลงอย่างเดียวแล้วต่อไปนี้ผมไม่เล่นตลกแล้ว
ครับผม อ๋อ ได้จริงๆด้วยนะฮะรวมเป็น27คะแนนครับโอ้โห อ้าวมาครับพี่หมียังอยู่ไหมฮะ
ครับผมทำไมเทปหลังๆนี่ได้แค่มาแจกซองเองครับ
โอ้ ไม่ถ้าเกิดไม่ไหวก็พักก็ได้นะ
โอ้ยเอาไปเลยครับผม
อ๋อ
โอ
<laughs> อ้าว
้ยพร้อมครับ
รับไปเลยนะฮะทุนการศึกษาจากมาม่า 30,000 บาท
ขอบคุณค่ะ
เชิญคุณพ่อคุณแม่เลยครับมาปรบมือต้อนรับหน่อยจ้า
เชิญครับ
สวัสดีครับอยากจะบอกอะไรกับลูกสาวเชิญเลยครับ
เก่งมากๆครับ
คุณแม่ละครับคุณแม่ด้วยคุณแม่
สู้ๆนะคะลูก
ค่ะ
แล้วหนูและลูกอยากจะบอกอะไรกับทั้งสองท่านไหมเชิญเลยครับ
ก็ขอขอบคุณที่สนับสนุนหนูค่ะ ให้มายืนบนเวทีนี้ค่ะ
ปรบมือให้ครอบครัวนี้หน่อยนะครับ อ้าวถ้าชื่นชอบน้องอิงก็พิมพ์นะฮะ A8 นะฮะแล้วส่ง SMS มาที่ 4838393 นะครับแล้วก็อย่าลืมครับโหวตได้เรื่อยๆโหวตได้ตั้งแต่ A1 ถึง A30 แม้ยังไม่ร้องเพลงก็สามารถโหวตได้ครับช่วงหน้ามาพบกับน้องคนสุดท้ายในวันนี้จะเป็นใครเดี๋ยวกลับมาครับไมค์ทองคำเด็กครั้งที่2รอบ semi-final ครับ